เอาละครับท่านผู้ชมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกันนะครับผม Yuki ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Minecraft นะครับผม ก็วันนี้ก็เป็น Minecraft ในแบบ One Block นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องเริ่มจากขุดบล็อกนะ ก็ ผมไม่ได้มาเล่นแบบจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็มาเล่นขำๆนะ ก็เลยอยากอัดคลิปไว้ด้วยนะครับผม มันก็จะเป็นแบบว่าคอนเซปต์ของมันก็คือ ให้ขุดบล็อกไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อ ให้มันเป็นพื้นที่เยอะขึ้นใช่ไหม ก็น่าจะ work อยู่ <laughs> ไม่ใช่โหมด hardcore ด้วยแต่ผมว่าจะท้าทายกับตัวเองว่า ตายสัก3ครั้งนะ3ครั้งก็พอ ถ้า3ครั้งแล้วเลิกเล่นนะครับผม ตอนนี้ก็ขุดไปก่อนต่อพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับผมไม่รีบ อย่าเพิ่งตาย <laughs> เฮ้ยเอาต้นไม้ปลูก ขอ craft กัน ได้ตัว craft มาแล้ว ก็เดี๋ยวเอาไม้ไปทำเป็น slab นะครับผมเพื่อที่เอามาเป็นที่กั้นนะ จะได้ประหยัดไม้ไปด้วยนะครับ ครั้งล่าสุดที่ผมเล่น Minecraft เนี่ย น่าจะ 1.14.4 แล้วก็ 1.16.2 แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับ ถ้าเล่นกากๆหน่อยก็ ขอโทษด้วยนะครับ <laughs> อย่าว่าผมเลยนะครับผมไม่ค่อย ได้เล่นจริงๆนะ Minecraft แต่ชอบนะชอบดู เกมมันก็สนุกดีนะครับ เดี๋ยวหาทรัพยากรก่อนตอนนี้นะครับผม ผมเนี่ยไม่เคยแบบว่ายังไงอะ อุ้ยกล่องอะไรเนี่ยอุ้ยมีเมล็ดข้าวเดี๋ยวต้องทำพื้นที่ปลูกข้าวละ ก็คือ ผมไม่ค่อยไม่จะบอกว่าไม่เคยนะครับผมทำคลิป Minecraft เลยนะ ก็วันนี้ก็มาลองดูนะครับผม ถ้าชอบกันก็จะทำเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ขอต่อพื้นที่ก่อน โอเคประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวต้องการไม้อีกเยอะเลยแหละเพื่อที่จะเอาไปทำเป็นพื้นที่นะแล้วก็ดิน แต่แสดงว่าบล็อกหญ้าเนี่ยก็หายากเลยเพราะว่า หญ้ามันจะไม่ลาม <laughs> ถ้าขุดอยู่อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวต้องลองให้ปล่อยให้แบบบล็อกหญ้ามันลามด้วยนะ เดี๋ยวตอนนี้ขอหาไม้ก่อนอุ๊ย อะไรอะกาเวลเหรอเมื่อกี้ ตกใจอุ๊ย อะไร <laughs> ชี้อะไรกูตกใจอุ๊ยถังน้ำโอเค เดี๋ยวจะได้ทำแปลงข้าวแล้ว ขอเก็บดินอีกนิดหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ไอ้กาเวลนี่มัน ทำกูตกใจ แม่งยิ่งเป็นคนตกใจง่ายอยู่เฮ้ยอะนะอะไรวะเนี่ย โอ้โอเค เปลี่ยนเฟสแล้วครับผม เฟสต่อไปนี่เป็นหินเลยไหมอะ เป็นพวกเฟสทำปะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวขอต่อพื้นที่ไปก่อนแล้วกัน ขยายพื้นที่ ผมก็อยากทำให้มันดูเรียบร้อยแล้วก็สวยด้วยนะ เล่นเกม Minecraft มันก็ต้องมีพวกความสวยงามเข้ามาใช่ไหมล่ะ แต่ผมก็สร้างอะไรไม่เก่งหรอก อุ้ยเอา โอ้ ไม่ ไม้กู ผมจะไปต่อแบบข้างล่างให้มันสวยๆซะหน่อยแบบ ผมอยากให้ท่อนไม้มันอยู่ตรงนี้อะ แล้วก็ขึ้นมาเป็นเสาอะไรประมาณเนี้ย ต้องไปต่อข้างล่างวะ อย่าตกนะไม้ โอเค ต่ออย่างเว้ย อุ้ย เกือบไป <laughs> ทำไมต้องทำอะไรให้มันลำบาก <laughs> เดี๋ยวค่อยมาทำ ขุดก่อน โอ้ก็ยังเป็นเฟสแบบ พวกดินอยู่นี่หว่า แล้วทำไมมันจะเปลี่ยนเฟสทำไมวะเนี่ย ผมอยากให้มันเป็นหินละ ตักน้ำมาก่อนแล้วกัน ผมไม่เลือกมาเอาเป็นบล็อกไม้ต่อแบบนี้ แล้วก็เอาท่อนไม้วางด้านบน แค่นี้ก็พอ แล้วก็ทำแบบนี้ทั้ง4มุม ก็น่าจะสวยอยู่แหละ ก็ต้องบอกเลยนะว่าผมเล่นเกม Minecraft ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะ ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วยนะครับผม ในชีวิตนี้เคยจบมังกรไปแค่ เอ้ย มังกร <laughs> มังกร ผมเคยจบมังกรไปแค่2รอบนะครับผม ในโหมด hardcore นะ เคยจบไปแค่2รอบเท่านั้น แล้วผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะ ก็นี้เพิ่งกลับมาเล่นในรอบ3ปีเลยก็ว่าได้ 3-4 ปี ประมาณนั้นละมั้ง โอเค เริ่มมีพื้นที่สวยแล้ว สวยเลยวะเนี่ย <laughs> ขุดก่อนละกัน ดินเริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวต้องขยายแปลงผักและแปลงข้าว มันจะไม่มีตัวอะไรโผล่มาใช่ไหมวะ หรือเปล่า ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ได้ไปดูรายละเอียดก่อนเล่นเลยนะเนี่ย ผมก็คิดอยู่นะว่าผมอยากจะทำเป็น Minecraft 100 วัน hardcore นะ แต่ก็มันก็เป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าถ้าตายปุ๊บก็จบปั๊บ เผลอๆแบบ สมมุตินะ ทำคลิป100วัน Minecraft hardcore ตายวันที่70 คือฟุตที่ถ่ายไปก็เสียเปล่าเลยนะ ก็มันก็ต้องเตรียมความพร้อมนิดหน่อย ก็ถ้าท่านผู้ชมชอบเกมนี้อยากให้ผมทำเนี่ยผมก็อุ๊ย เฮ้ย หมู เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้เก็บไว้ก่อน เก็บไว้กินนะครับผม ผมจะตั้งชื่อน้องตัวนี้ว่ากะเพรานะ <laughs> ชื่อพร้อมแดกเลย ก็เมื่อกี้พูดเรื่อง Minecraft Hardcore 100 วันใช่ไหม ก็ท่านผู้ชมเนี่ย ถ้าอยากให้ผมทำเกมนี้จริงๆผมจะทำนะ เดี๋ยวต่อพื้นที่ยังไงดีวะเนี่ย เอาเป็น เอา เดี๋ยวเอา สแลบ ต้องต่อมุม ไม่มีแบบแผนในหัวเลยอะ เป็นคนไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เฮ้ย น้ำ เฮ้ย น้ำยังอยู่เว้ย เชี่ย ระบบฟิสิกส์ ทำอะไรเกมนี้ไม่ได้จริงๆ เอา slab เดี๋ยวขอ craft slab เพิ่มกัน โอเค ประมาณนี้ น่าจะพอ จะต่อขอบไปก่อนนะครับผม ประมาณ 5 ช่อง 2 3 4 5 แล้วก็ เอาดิน เอาดินแปะตรงนี้ เป็น 4 ช่อง มันก็จะทำให้ดูพอดีพอดีอะปะ แล้วก็ ช่องน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ต่อดินเพิ่มอีกทีตรงช่องนั้น โอเค แต่เดี๋ยวต้องเอาดิน เอาสแลบ ไม่ใช่ดิน ไปแปะด้านล่างแบบนี้นะครับผม เพื่อ ทำให้น้ำมัน ไม่ไหลลงไปนะครับผม ประมาณนี้ เป็นรูปเป็นร่างแล้วไหม แล้วก็เดี๋ยวตั้งสแลบตรงนี้ แล้วก็เอาดินแปะ ต้องงี้ดิ แปลงผัก ฉบับแบบเศรษฐกิจพอเพียง นี่เลย ขาพัวกัน ได้มาเล่นเกมแบบนี้แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> นี่เลย เท่านี้เราก็จะมีข้าวกิน ไม่จำเป็นต้องกินน้องกะเพราแล้ว มีแค่3เม็ด <laughs> ต้องมาขุดหาต่อนะครับ ผมว่าในกล่องนั้นน่าจะมีให้อีกนะ ถ้ามันมีกล่องออกมา ผมแม่งเริ่มรำคาญไอเสียงไอกะเพราแล้วเนี่ย <laughs> ร้องอยู่นั่นแหละ วิ่งไปแตงโมด้วยนะเนี่ย เราก็ปลูกแตงโมได้นะ แต่ว่ามันก็ไม่คุ้มสักเท่าไหร่อะมั้ง ผมว่า เท่าที่จำได้แตงโมมันให้ค่าอาหาร ไม่เยอะสักเท่าไหร่ เกมเริ่มให้ไม้กับดินเยอะๆแล้วเนี่ย แสดงว่า เราต้องขยายพื้นที่ได้แหละ ผมดูทรงแล้ว น้องกะเพรา ไม่มีแค่ตัวเดียวแน่นอน ฟักทองก็มี เฮ้ย ตกใจ ไก่นี่ น่าจะมาเดินวางวิก เดี๋ยว กะเพราไก่ก็น่ากินเหมือนกันนะ เมื่อไหร่จะเปลี่ยนเฟสเนี่ย อยากได้หินแล้วอะ โห มีแต่ดินเว้ย มัน เอ้ย กล่อง ลุ้น เมล็ดข้าว สวย ได้ไหม โอ้ 2 เม็ด ได้อยู่ จะมืดแล้วนะเนี่ย ฟ้าเริ่มเย็นแล้ว ทอส เอาปักไว้ตรงนี้ก่อน เพื่อเพิ่มแสงสว่างนะครับผม monster มันคงไม่เกิดวันแรกหรอกมั้ง อุ้ย แกะ ก็ดีเหมือนกันจะได้มีเตียง โห ดินอย่างเยอะ เดี๋ยวต้องขยายพื้นที่แล้ว เอาไว้เลี้ยงสัตว์นะ อันนี้มันคืออิฐใช่ไหม ผมจำไม่ได้เหมือนกัน เปลี่ยนเฟสสักที อุ๊ย แกะอีกตัว พื้นที่เราเริ่มแออัด ประชากรมาเรื่อยๆ ทำไงดีวะ จะเอาทางนี้เป็นทางเลี้ยงสัตว์แล้วกัน เดี๋ยวขอคราฟสแลบกัน ต้องต่อพื้นที่แล้วนะ เพราะว่าสัตว์เริ่มมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะต่อไปทางนี้ ต่อเหมือนเดิมนะครับผมใช้สแลบไปก่อน ตรงที่มุมแล้วก็ดิน เอาเฮ้ย ดินนี่ เอามาวางไว้ ใช้สแลบต่อแบบนี้ ไปสัก10บล็อก ประมาณ10บล็อก โอเค 11 แล้วก็ต่อตรงมุมที่ 11 ด้านในมันก็จะกลายเป็น10นะครับ ความกว้าง 10 นะ แล้วก็ต่อสแลบไปให้มันเท่ากับมุมนู้น นี่ เริ่มดูดี เกาะเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับผม นี่นะครับผม แล้วก็เอาดินปูเลย แต่ผมก็ต้องหาวิธีให้หญ้ามันลามมาตรงนี้ว่ะ เพราะว่าถ้าเป็นพื้นที่ดินแบบนี้มันก็ไม่สวย เดี๋ยวต่อเลยแล้วกัน ผมต้องต่อบล็อกดินไปทางนี้ให้มันเชื่อมกับบล็อกหญ้า แบบนี้ น่าจะลามอยู่แหละ คว้าขวานก่อนแล้วกัน ต้องเริ่มมีอุปกรณ์ตัดไม้ขุดดินแล้วนะครับ อยากได้ไม้แบบอื่นนะ อยากได้ไม้สีดำ ผมชอบไม้สีดำนะ แต่ก่อนใช้สร้างบ้านสวยมากเลย เฮ้ย ดินหายไปไหนหมดวะ <laughs> ขอดินหน่อย ต้องการดินเยอะๆเลยนะครับผม อุ้ย ประชากรมาอีกแล้ว วัวเนี่ยมีประโยชน์สุดแล้วไอ้ที่โผล่มาเนี่ยนะ แต่ทำไมผมไม่หิวเลยวะ อ๋อปรับเป็นปกติอยู่งั้นก็ปรับเป็นยากเลยแล้วกันนะครับผมกดล็อกไว้เลย นะมันจะได้หิวนะครับผม น้องกะเพราของเราจะได้ทำงานนะ <laughs> จ้องจะแดกน้องกะเพราอย่างเดียวเลย แม่งเสียงสัตว์ตีกันไปหมดเนี่ยจักรตัวอะไรอยู่แต่ในเกาะกูนี่ ดินก็ไม่ค่อยจะมีแล้วเนี่ย ต้องมาขุดโอ้ย พักก่อนนะพวกสัตว์เนี่ยอย่าเพิ่งโผล่มา เฮ้ยกล่อง เฮ้ยเออว่ะ ไม่ลืมพอเห็นต้นไม้แล้วก็ ลืมเลย ต้องทำพื้นที่ปลูกต้นไม้ด้วย นะครับ จะได้มีไม้ใช้นะไม่ต้องมาขุดเอาตรงนี้ เดี๋ยวต้องหาดินขยายพื้นที่ก่อนแล้วกัน มันจะเดินป้วนเปี้ยนทำไมวะอุ้ยนั่นไงกะเพราตัวที่สอง อุ้ย ไม่ต้องโผล่มาแล้วลูกเอ้ย เกาะแม่งอยู่แค่นี้ก็ยังอยู่ไม่พอแล้วนะเว้ย โอ้โหเปลี่ยนเฟสนานจังวะ กว่าจะเปลี่ยนเฟส อยากใช้พวกอุปกรณ์หินแล้วนะครับผมจะได้ขุดไวกว่านี้นะครับ โอ้โห นี่ไง กะเพราไก่ โดนกูแน่กลัวเลย โอ้ โห นี่มึงมาคู่เลยเนี่ย เฮ้ยกล่อง ขอเม็ดข้าวของดีๆอุ้ยแครอท โอเค ได้แครอทเอาไว้ปลูกนะครับผม อีกหนึ่งอาหารนะครับผมแต่ผมไม่แดกกูจะแดกไก่ <laughs> ผมว่าเดี๋ยวผมต้อง ฆ่าเชือดทิ้งทีละตัว มันเยอะเกินไปแล้วเสียงมันตีกันไปหมดเลย <laughs> ก็นะ รู้สึกดีเหมือนกันได้เล่นมาครับ ในรอบ 3-4 ปี เฮ้ย โอ้ย
แต่คงเป็นไปไม่ได้ เพราะฉันแค่คนธรรมดาที่เพ้อถึงเธอตลอดเวลาไม่ว่าจะนอนหรือตื่นมาก็มีแต่เธอทั้งนั้นทำไมต้องรักแค่เพียงแต่เธอทำไมต้องหลงแค่เพียงแต่เธอไปรักทำไมก็ไม่รู้สุดท้ายก็โดนเธอหลอกเธอลวงทุ่มเทแทบตายแต่ก็ไม่ได้ควรทำได้แค่มองแต่ไม่ได้ห่วงฉันควรไปอยู่ตรงไหนทำไมต้องการฉันก็จะรอไม่จะมีมากมายเธอก็ยังไม่พอรักมันขอให้กันไม่ได้